ทั้งหมดนี้จะเป็นการรวมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย จิวโจชานไห่การ์เด้นเมืองเอส ว้าว ผม กู้ไป เป็นนักเรียนของสถาบันเมืองเอส สาขาจิตรกรรม พอเรียนจบผมก็ย้ายออกจากหอเลย ไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงินด้วย พ่อผมที่ปกติมามาหายหายอยู่ดีๆก็ส่งของขวัญล้ำค่านี้มาให้ ผมที่ไม่มีเงินอยู่แล้วก็รีบเก็บกระเป๋าย้ายเข้ามาแบบไม่ได้คิดอะไรเลย ตอนนั้นผมก็นึกไม่ถึงหรอกว่าที่ที่ผมเข้ามาอยู่น่ะ จริงๆแล้วเป็น ตอนที่หนึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่มีใครปกติเลยสักคน ลูกบ้านคนใหม่ห้องหกหกหกกู้ไปใช่บ่ครับ ครับ ห้องหกหกหกคือห้องหมายเลขหกชั้นหกตึกหกเด้อครับ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับ ให้ตายเถอะปีศาจน้อยนี่ลูกเต้าเล้าใครกันนี่ทำไมเขาว่าอีแบบนี้ เป็นไปได้หรอ จริงๆแล้วครอบครัวเรารวยหรอเนี่ย ว้าว เออ เอ๊ะ ใจเหลียงจินเลียงกล้าไม่ให้ฉันเห็นหน้าอีกเหรอ ใจเหลียงจินทำไมชื่อคุ้นๆเกเกิดอะไรขึ้นกันนะเนี่ย ว่าไงเจ้าตัวเล็ก ฉันแซ่จ่ายเป็นจ่าย
นี่
เออ เอิม
นาย ถ้านายยังกล้าขโมยผู้ชายฉันอีก ฉันจะตัดไอ้นั่นของนายซะ
เย้ยสองคนนั้นพวกเขาใช่ นักแสดงชื่อดังจ่ายเหลียงจวินกับซุปเปอร์สตาร์หวงอีหนิง ผมได้มาอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเซเลบตั้งสองคนแน่ หืม เออ หืมมามามาไม่ใช่ผมนะครับ เป็น เอ๋ เออ เรียกตำรวจตอนนี้ทันไหมเนี่ย ตอนที่สอง ผู้มาเยือนยามค่ำคืน เออ นายมาใหม่เหรอ ผมเป็นลูกบ้านคนใหม่ห้องห้องหกหกหกครับ ผมชื่อกู้ไปครับ ใครเนี่ย ลูกบ้านคนใหม่เหรอเนี่ย กลับเข้าไป ยุ้ย เออ นี่นายเจ้าลูกเจี๊ยบ สิ่งที่ฉันกำลังจะทำน่ะนะ เด็กไม่ควรดู ครับผม อ้าพวกเราไม่ได้ตีกัน ไม่ได้ตีกันจริงๆ
เจ็บนะ ถ้าตีฉันอีกแล้วก็ ฉันได้ตายแน่ๆเลย ส้นสูงมันแค่ลอยไปเอง
พี่ใหญ่ซื่ออี้หมิง ผมผิดไปแล้ว ว้า เกิดอะไรขึ้นกันนะเนี่ย เขาบอกว่าอพาร์ตเมนต์ไฮโซสังคมจะดีไม่ใช่เหรอ ลูกบ้านที่นี่แปลกเกินไปแล้ว กู้ไป นายยังอยู่หรือเปล่า คุณคือคุณจ๋าย เฮ้ ได้เป็นคนโทรเรียกตำรวจใช่ไหม มีเจ้าหน้าที่มาตามหาฉันน่ะ
เอ่อ คุณนักแสดงครับ หน้าคุณยังโอเคอยู่ไหมครับเนี่ย
เออ ผมนึกว่าคุณกับคุณหวง นี่กู้ไป ถ้าพวกเรามีปัญหากันจริงๆนะนะ เราก็จะเคลียร์กันเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนนอกหรอกนะ
นักแสดงอย่างคุณจ๋ายกับคุณหวง เป็นข่าวพาดหัวได้ง่ายๆ โอ้ย ผมเกือบสร้างปัญหาให้กับทุกคนแล้ว ผมขอโทษจริงๆนะครับคุณจ๋าย
โอ้ย ทำไมน่ารักขนาดนี้ อยู่มาแปดร้อยปีไม่เคยเจอปีศาจน้อยนุ่มนิ่มว่างนอนสอนง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย นี่กู้ไป นี่ทำกับข้าวเป็นไหมอ่ะ
เออ เป็นครับ
ฉันอยากกินไก่
เอ๋ คุณจ๋ายครับ อาหารถูกปากไหมครับ ฮะ คุณจ๋ายหายไปแล้ว
อาหารที่กู้ไปน้อยทำอร่อยมากเลยล่ะนะ นี่คือของรางวัลของนายนะ จ่ายเหลียงจิน
ถึงวันนี้ผมจะเจอเหตุการณ์แปลกๆ คุณจ๋ายก็เป็นคนดีนะ หืม
ตอนที่สาม รุ่นพี่เป็นผู้อย่างรู้
คุณจ๋ายครับ คุณจ๋าย คุณจ๋ายตื่นหรือยังเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอกู้ไปน้อย ยังเช้าอยู่เลยนะ
คุณจ๋ายมีขโมยขึ้นบ้านผมครับ แต่ขโมยคนนี้ก็แปลกอยู่ เขาไม่ได้เอาอะไรไปเลย แต่กลับเผาลายเซ็นที่คุณจ๋ายให้ผมมา ผมคิดว่าเป็นแอนตี้แฟนที่เข้ามาผิดห้องหรือเปล่าครับ
หืม ไม่ใช่ขโมยหรอก คือห่วงอีหนิงน่ะ เอ๊ะ นายไม่ได้ล็อกประตู เธอเลยเข้าไป
เออ
ถ้าเป็นฉัน ฉันจะเรียกชื่อนายก่อนเข้าไป แต่สำหรับหวงอีหนิงแล้ว ถ้าเธอเห็นประตูไม่ได้ล็อกก็จะเข้าไปเลย
คนรวยเขาเดินเข้าห้องคนอื่นง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ว่าแต่กูไปน้อย
หืม
<laughs> ทำข้าวเช้าหรือยังหรอ
เออ
สถาบันศิลปะเมืองเอส สตูดิโอเขียนภาพ
เนื้อตากแห้งเขาอี้วัง อันนี้ก็อร่อยนะครับ ต่อมาผมกินหมดไปครึ่งถุงตั้งแต่สถานีแล้วครับ รุ่นพี่ลองทานนี้ดูสิครับ ไม่ละ ชื่อมันฟังดูประหลาดอยู่นะ ทั้งหมดนี่เป็นของขวัญจากเพื่อนบ้านของนายเหรอ เขาไปหาขนมแปลกๆพวกนี้มาจากไหนกันนะ ผมนึกว่าเขามาจากเขาว่าครับ เอ๊ะ กู้ไป นายแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์และเพื่อนบ้านของนายน่ะ ถ้าพูดถึงสิ่งที่ผิดปกติแล้วก็ ผมคิดว่าทุกอย่างดูสะดวกสบายเกินไปนะครับ ของในตู้เย็นสดใหม่ตลอดเวลา เขาบอกว่ามีคนจากตระกูลกระต่ายคอยจัดอาหารมาให้ แต่ผมไม่เคยเห็นคนส่งหรือวิธีการส่งของเลย แต่ว่า อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีกฎที่แปลกมากๆเลยล่ะครับ ถ้าไม่ล็อกประตูเอาไว้ ใครๆก็เข้าห้องได้ แต่ผมว่านะ คงเป็นเพราะทุกคนรวยมากๆเลยไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ กู้ไป เป็นไปได้ไหมว่าอพาร์ตเมนต์ของนายจะมีผีสิงน่ะ แบบพวกภูตพรายหรือปีศาจอะไรแบบนี้อ่ะ บนโลกนี้ไม่มีพวกปีศาจหรอกครับ ทั้งหมดมาจากจินตนาการของคนเท่านั้นเองหึคุณคนนั้นชื่อซื่ออี้หมิงสินะ คุณซื่อเองก็น่าทึ่งเหมือนกัน โอ้นายรู้จักซื่ออี้หมิงด้วยเหรอ รุ่นพี่ต้องตกใจแน่ ถ้ารู้ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านผม นอกจากซื่ออี้หมิงแล้วยังมีจ่ายหลิงจวินและห่วงอี้หนิงอีก และอีกอย่างหนึ่งพวกเขาเป็นคนดังทั้งนั้น ไม่ควรเปิดเผยสถานที่อยู่ ผมไม่บอกดีกว่า คนที่ขึ้นปกนิตยสารแบบนี้ต้องรวยมากเลยใช่ไหมครับ ถึงเรื่องที่อยู่ผมจะจัดการได้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีเงินนะครับ เลยแอบอิจฉานิดหน่อยครับ ไปน้อย นายยังมีพรสวรรค์นะ ยังไงก็ต้องมีคนที่ชื่นชมผลงานของนายอย่างแน่นอน เดี๋ยวนายก็มีเงิน อย่าเพิ่งท้อนะ ครับ ผมจะพยายาม อืมอ๋อคุณหวง ไงจ้ากู้ไป นายยังขายภาพเขียนอยู่ใช่ไหม บอกราคามาได้เลย รุ่นพี่เป็นผู้อย่างรู้จริงด้วย ตอนที่สี่ ภาพวาดเปลี่ยนผิวหนัง แค่ภาพวาดก็มีพลังวิญญาณถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ปีศาจธรรมดาแน่ ภาพวาดถูกใจไหมครับ ผมพยายามเต็มที่แล้ว แต่คุณสวยมากเลย ถึงจะวาดตามแบบแต่ก็ยัง
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
ถูกใจมากเลย จริงๆนะ ฉันรอที่จะลองใส่ไม่ไหวแล้ว
ลองใส่เหรอครับ
บอกราคามาได้เลย แล้วฉันจะโอนเงินให้นะจ๊ะ
งั้นหนึ่งพันโอเคไหมครับ
หนึ่งพันหินวิญญาณ
เอ๊ะ อะไรคือหินวิญญาณปะเป็นเงินหยวนได้ไหมครับ
เด็กนี่ติดดินเกินไปแล้ว
แพแพงไปเหรอครับ
เดี๋ยวฉันจะกำหนดราคาให้ก็แล้วกันนะ เอาเปรียบเด็กคนนี้ไม่ลงเลยจริงๆ
ได้ครับ
คุณมีเงินโอนเข้าบัญชี
หืมหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหลักหนึ่งหมื่นห้าพันคุณหวงใจดีมากเลย หืม เธอเปลี่ยนผิวหนัง
เป็นยังไงล่ะ สวยใช่ไหม เห็นไหมว่าดูสาวขึ้นเยอะเลย
เธอไปฆ่าใครมา
ไม่ ไม่ได้ทำนะ ฉันน่ะ เป็นปีศาจที่ดี เป็นพลเมืองดีตามยุคสมัยนะ ไปน้อยวาดให้ต่างหากล่ะ
ไปน้อยหรอกลูกบ้านใหม่คนนั้น กู้ไป ตอนที่ห้า มนุษย์ในดงปีศาจ ปีศาจน้อยที่ชื่อกู้ไปนั่นเขียนภาพพลังวิญญาณเป็นหรือ
ค่าจ้างต้องสมเหตุสมผล ไม่เอาหินวิญญาณด้วยซ้ำ ขอแค่เงินหยวนก็พอ เพิ่งเคยเจอโลกปีศาจที่จะเอาแค่เงินหยวนนี่แหละ เป็นไปได้ไหมว่าจะอยู่กับมนุษย์นานเกินไป จึงคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ไปซะแล้ว
หรือว่าเขาคิดว่า ฉันเป็นมนุษย์
ถ้าอยู่ที่จิวโจวชานไห่การ์เด้นได้ เขาจะแยกมนุษย์ปีศาจไม่ออกได้อย่างไรกัน
ก็ใช่ ฉันว่าคงจะมีปีศาจสูงส่งสักตน พาเขามาอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเขา ปีศาจน้อยแบบกู้ไปนั่น ถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่แต่ยังอยู่ข้างนอก เขาจะถูกกลืนกินโดยพวกมารชั่วร้าย ช่วงหลังๆมานี้ พวกมารชั่วร้ายเริ่มควบคุมไม่ได้ ขนาดฉันเองยังทำอะไรไม่ได้ นอกจากเลิกออกไปเที่ยวกลางคืน
หืม มารร้ายและอสูรนั้นกำเนิดจากความชั่วร้ายภายในจิตใจของมนุษย์ ตั้งแต่บรรพกาลเหล่าสัตว์วิเศษในตำนาน ปีศาจและมนุษย์ต่างมีอยู่เคียงข้างกัน เดิมทีไม่ข้องเกี่ยวอยู่กับเผ่าพันธุ์ของตน ภูตกระต่าย มารร้ายก็ย่อมมีการวิวัฒนาการ เมื่อถูกมารครอบงำ ปีศาจจะสูญเสียสติก่อความวินาศต่อแผ่นดินได้ เมื่อสามร้อยปีก่อน มีสัตว์วิเศษนามไปเจ๋อผู้พำนักใกล้ชายแดนแผ่นดินจีนโบราณได้เริ่มสร้างที่อยู่ให้กับเหล่าปีศาจ ปกป้องผู้ที่ไร้ตระกูลที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองจากมารร้ายได้ จึงกลายมาเป็นจิวโจวชานไห่การ์เด้น นอกเหนือจากนั้น สัตว์วิเศษก็ได้รับมอบหมาย พิทักษ์ประเทศทั้งจตุรทิศ กลายเป็นความรับผิดชอบ สยบมารเนรเทศมารให้ถูกผ่านด้วยอสุนีบาตจากสวรรค์ มังกรฟ้าพิทักษ์ตะวันออก พยัคฆ์ขาวพิทักษ์ตะวันตก เต่าดำพิทักษ์เหนือ หงส์แดงพิทักษ์ใต้ และปีเสียซื่ออี้หมิงเป็นศูนย์กลาง
ตั้งแต่โบราณ สัตว์วิเศษก็มีไม่มาก แต่กลับต้องมารับผิดชอบปกป้องพื้นที่กว้างใหญ่อย่างประเทศจีน ฉันพนันได้เลยว่า พวกนั้นก็คงอยากจะแยกร่างเป็น
แยกร่างเหรอ ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ วิญญาณมากพอที่จะวาดภาพให้แทนผิวหนังมนุษย์ได้นั้นแปลว่า เธอพูดถูก ฉันต้องการผู้ช่วย
เอ๋ เออ ฉันสู้ไม่เป็นน่ะ แต่แนะนำว่าให้ไปหาคนอื่นช่วยสยบของน่ากลัวแบบนั้นเถอะนะ
กู้ไปห้องหกหกหกใช่ไหม
ว่าแต่ ไปน้อยจะสู้เป็นหรอ อบเสร็จแล้ว ผมจะเอาไปให้คุณหวงแทนคำขอบคุณ แล้วก็ควรแบ่งไปให้คุณจ่ายด้วย ทุกคนที่นี่เป็นมิตรมากๆเลย อยู่ที่นี่ดีจริงๆเลย ใครจะมาในเวลาดึกขนาดนี้กันนะ
นายคือคนที่วาดภาพผิวหนังให้กับหวงอีหนิงใช่ไหม
ตอนที่หก คุณก็ต้องการภาพเขียนนูด
ฉันต้องการภาพเขียนเหมือนของหวงอีหนิง
ค่ะคุณอยากได้ภาพนูดทั้งตัวหรอครับ เอ้ย
เอ่อ ตามนั้น วาดภาพนี้
อืบโอ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ภาพเหมือนของเขานี่ คุณซื่อกำลังแกล้งอะไรผมกันเหรอเนี่ย ทำไม ผมขอถามได้ไหมครับ รูปนี้ใครเป็นคนวาดหรอครับ ผมถามอะไรที่ไม่ควรพูดไปเหรอเนี่ย เออ คือว่าต้องขอโทษจริงๆนะครับ คุณซือ แต่ผมคงรับงานนี้ไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องห่วง ฉันจ่ายไม่น้อยกว่าหวงอีหนิงหรอก เออไม่ใช่ครับ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ผมไม่มีความสามารถพอที่จะวาดภาพนี้ได้ ถ้าผมพยายามเลียนแบบจะเป็นการหยามจิตรกรคนเดิมมากกว่านะครับ ไม่ใช่การเลียนแบบ แต่ให้วาดขึ้นมาใหม่ รูปลักษณ์ไม่สำคัญ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณ เอ๊ะพลังวิญญาณ คงหมายถึงพรสวรรค์สินะ เออได้ครับ ถ้าต้องการให้วาดใหม่ผมก็จะลองดูนะครับ นายต้องการอะไรเป็นการแลกเปลี่ยน เออเอิมคุณช่วยแนะนำหุ้นให้ผมได้ไหมครับ เออผมเอง ผมอยากรอสักสองเดือน พอเริ่มมีทุนแล้วก็ค่อย ปีศาจสมัยนี้ไร้เดียงสาถึงขนาดนี้เชียวหรอ เป็นครั้งแรกที่เจอปีศาจที่ไม่รีบฉวยโอกาสขอมากกว่านี้ คุณซือ หืม ไม่ได้หรอกครับ ได้สิ คุณซือใจดีจังเลยครับ น่ารักจริงๆเลย ในเมื่อตกลงกันได้แล้ว ฉันกลับก่อนนะ คุณซือไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะพยายามวาดรูปให้เสร็จโดยเร็วที่สุดครับ ได้ แล้วก็อีกอย่าง ต่อไปอย่าสุงสิงกับใจเหลืองจวินและหวงอีหนิงให้มาก เอ๊ะ ปีศาจน้อยว่านอนสอนง่ายไม่ควรเจอกับตัวอย่างที่ไม่ดีจากเจ้าจิ้งจอกกับฮวาผีนั่น เอิ่ม ตอนที่เจ็ด เด็กดื้อ เฮ้อรูปของคุณซือใช่มังกรไหมเนี่ย หัวกับหางเหมือนมังกร แต่มีสีขาเหมือนยูนิคอร์น คือตัวอะไรเนี่ย ไปน้อย เฮ้อทำไมวันนี้ดูเศร้าจัง ซื่ออี้หมิงทำอะไรนายน่ะ เอ๊ะ ฉันไปออกกองมาไม่กี่วันเขารังแกนายถึงขนาดนี้เลยเชียวหรอ เกินไปแล้ว ตัวแค่นี้เขาก็ยังไม่ปล่อย คุณจ่ายเข้าใจผิดแล้วครับ เอ๊ะ เขาไม่ได้แกล้ง แถมยังจ้างให้ผมวาดภาพให้เขาด้วย คุณซือเป็นคนใจดีนะครับ ใจดีซื่ออี้หมิงเนี่ยนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง ผมทำบิสกิตไว้ด้วย คุณจ๋าอยากลองชิมไหมครับ กินสิกินสิ ไปน้อยน่ารักที่สุดเลย ฉันอยากกินไก่เผ็ดๆด้วย บิสกิต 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 ดื้อจริงๆ ฉันบอกให้อยู่กับปีศาจจิ้งจอกให้น้อยหน่อย ไม่ฟังที่พูดกันเลยเหรอ เออผมเพิ่งอบเมื่อวาน ถ้าอยากกินคราวหน้าผมจะทำเค้ก เอ๋ จะฉันว่าฉันขอรับแบบกลับบ้านนะ คุณซื้อครับ หืม เป็นอะไร ไม่อยากให้จิ้งจอกไปหรือ ผมทำไว้เยอะ ถ้าไม่รังเกียจอยากลองชิมดูไหมครับ เออ อ่า ไม่เลว เป็นยังไงบ้างครับ ก็ก็พอใช้ได้นะ หรือว่าคุณซื้ออาจจะไม่ชอบทานของหวาน เออ หือ นายไขมันหรือเปล่า ฉันขอซื้อทั้งหมดนี่ <laughs> ไม่จำเป็นหรอกครับ คุณซื้อเอาไปได้เลย ตอนที่แปด คนเราย่อมฝันถึงสิ่งที่นึกคิดยามตื่น อืม ชิ ทำไมฉันอยู่กับไปน้อยไม่ได้อ่ะ นายจะพาเขาหลงผิด ฉันไม่อยู่แค่ไม่กี่วันเอง ทำไมนายถึงห่วงขนาดนี้ได้ ถ้านายกังวลเรื่องไปน้อยจริงๆล่ะก็ นายลองเดินเข้าไปในห้องเขาสิ ให้พรเรื่องโชคลาภไป เขากำลังร้อนเงินอยู่นะ เขาไม่มีเงินแต่ก็ยังให้ขนมพวกนี้เป็นของขวัญ ตามนั้น ฮึมฮึมฮึมคิดไม่ถึงว่าคุณซือจะชอบของหวานถึงขนาดนี้ รู้สึกว่าหน้าตากับนิสัยใจคอไปคนละทางกันเลย เดี๋ยวส่งอันนี้ให้คุณซือตอนเช้าก็แล้วกัน เขาจะได้กินเป็นอาหารเช้า เออ เฮ้ย มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ทำไมนายถอดจิตออกมาเพ่นพ่านกลางดึก ไม่รู้จักกลัวบ้างหรือไง คุ คุณซื้อ คุณซื้อครับ ดึกขนาดนี้แล้วมาที่นี่ทำไมครับ ใจเหลียงจินบอกว่านายไม่มีเงิน เออ เออใช่ครับ โชคลาภส่งทางให้นายพบกับความมั่งคั่ง คุณซื้อกำลังทำอะไรเนี่ย เอาละเจ้ากลับไปนอนได้แล้ว นั่นมังกรสีดำจากภาพเขียนของคุณซื้อนี่ อ๋อ อึบแค่ฝันสินะ ถึงเป็นแค่ฝันแต่ผมก็รู้สึกเหมือนว่าได้รับพรมา ตอนที่เก้า ปีศาจที่ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ อรุณสวัสดิ์ครับคุณซื่อ <laughs> ไอ้ไงไงไงปีศาจน้อยนั่นทักชื่ออีหมิงเหรอ เขาอยากโดนตีหรือไง อรุณสวัสดิ์ ยัง ชื่ออีหมิงพูดว่าอะไรนะ อรุณสวัสดิ์ไม่ใช่ใส่หัวไปเหรอ คืออรุณสวัสดิ์ไม่ใช่ คืออรุณสวัสดิ์ คุณซื้อครับ ผมทำเค้กมา จะทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรืออาจจะคู่กับชายามบ่าย <laughs> ชอบบิสกิตขนาดนั้นคงไม่ปฏิเสธเค้กหรอกมั้ง รับไว้สำเร็จ คุณซื้อรับไปแล้ว อ๋อแล้วก็ คราวหน้านอนดีๆ อย่าออกมาคนเดียวเข้าใจไหม ครับ เอ๊ะ เมื่อคืนผมออกไปไหนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิ ดูนั่นสิ
เอ๊ะ
ท่านประธาน อรุณสวัสดิ์ครับ อืม ปกติแล้วปีศาจไม่ทิ้งร่องรอยชัดเจนถึงขนาดนี้ แล้วทำไมกู้ไปถึงใช้ชีวิตราวกับมนุษย์ทั่วไป โตมาไม่มีแม่ และไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพ่อเลยสักนิด ผู้ปกครองสะเพร่าขนาดนี้ แล้วจะทำยังไงถ้าเขาไม่รู้จักเผ่าพันธุ์ต่างๆ ไม่สอนเขาว่าไม่ควรออกมาเพ่นพ่านคนเดียว ไร้ความรับผิดชอบสิ้นดี น่าเป็นห่วงมาก ดูเหมือนว่าข้าจะต้องสอนการใช้ชีวิตอย่างเป็นปีศาจเสียแล้ว สำหรับค่าตอบแทนอ๋อ เป็นเค้กนี่ก็แล้วกัน
ตอนที่สิบ รอฉันกลับมา
อืม
เฮ้ย ในที่สุดก็เสร็จ คุณซือจะชอบไหมนะ นั่นคุณจ๋ายมากินข้าวเย็นหรอ คคุณซือยุ้ย
เจ้าจิ้งจอกกับพวาผีไม่ได้มาโล่งอกไปที
มามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เจ้ามีของหวานอีกไหม
อ่าไม่ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ผมทำเพิ่มให้ได้นะครับ
ได้สิ ทำเพิ่มแล้วเอามาให้ข้าก่อนแปดโมงเช้าพรุ่งนี้นะ
โอ โอเคครับ คุณซือครับ
หืม
อยู่ต่ออีกสักนิดได้ไหมครับ ผมวาดภาพให้คุณเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ครับ เมื่อคืนผมฝันประหลาดมากเลย แต่พอตื่นขึ้นมาผมก็เหมือนจะรู้ว่าต้องวาดภาพออกมาเป็นแบบไหน คุณอยากลองมาดูไหมครับ <laughs> ผมมีความรู้สึกว่าต้องวาดให้ใหญ่แบบนี้ก็เลย คุณซือชอบไหมครับ
ยอดเยี่ยมมาก แขวนไว้ที่โถงจิ่วโจชานไห่การ์เด้น ฉันจะได้สบายใจเวลาออกไปนอกประเทศ อยากได้ค่าตอบแทนเลยไหม
ตอนนี้ยังครับ ผมยังเก็บเงินทุนได้ไม่ครบเลย
อืม อืม ถ้าอย่างนั้น ก็รอฉันกลับมานะ
เอ๋ จะไปไหนหรอครับ
เออ มีนกหนีออกจากประเทศ ฉันต้องไปจับกลับมาน่ะ ฉันจะไม่อยู่สักสองสามวัน
เอ๋ไปต่างประเทศไปจับนกเหรอ คุณซือมีรับจ็อบแบบนี้ด้วย
อืม
ทุกคนเดี๋ยวนี้ยุ่งกันจัง คุณจ๋ายกับคุณห่วงก็ไม่อยู่
ทำตัวดีๆ นอนดีๆ อย่าออกไปข้างนอก
เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าคุณซือทำเหมือนผมเป็นเด็กเลย คนสุดท้ายที่พูดแบบนี้กับผมก็คือคุณพ่อ
เข้าใจไหม
เข้า เข้าใจครับ
รอฉันกลับมา
ครับ